Track A หมายเลขห้าสิบสอง สุภชัยวรสลินครับ ดีกลาดคาร์อโฮลิกยูสคาลาดพร้าวสิบแปดครับ ส่วน track B รถถังฝั่งทน โกดังหกแปดบายน้อยสายไหมครับ
Track B เป็นน้อยสายไหมครับ track A เป็น ไม่มีสติกเกอร์ไม่รู้ครับ track B เนี่ย
รถรุ่นที่แข่งจบไปแล้วนะครับตรวจสอบ
เก้าหนึ่งเลยมั้ง
เวลาท่านได้ที่หน้าห้องโซนนะครับ
เก้าหนึ่งเลยมั้งตอน ผมไม่ได้ถ่ายไว้อะมาแต่ผมนั่งดูเฉย
การแข่งขันนะครับในรุ่นของ หนึ่งจุดเก้าตันห้า
ใน track B นะ
ตันหกนะครับไปวิ่ง run ที่สองพรุ่งนี้เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้
ไม่รู้ว่าจะเอาหรือเปล่า
สิบโมงมีการประชุมนักแข่งนะครับมาพร้อมเพรียงกันนะครับ
ไม่ทราบเวลาใน run แรกเลยถ้าเรารู้เวลาใน run แรกเราจะรู้ว่าใน run สองเขาจะเอาหรือไม่เอา
รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายในการ qualify run ที่สองสำหรับค่ำคืนนี้ครับ
ต้องเก็บรถหรือว่าต้องทำยังไงครับต้อง ต้องติดตามแบบ
Super All Wheel Drive
อีโวครับเอาแล้วครับ ขอดูว่าหนึ่งจุดหก เก้าสองครับ อ๋อหือเก้าจุดสองครับ เก้าจุดสองสี่ครับหกสิบฟุตหนึ่งจุดหกเก้าสองครับสองร้อยหกสิบหกกิโลเมตรชั่วโมงครับ ในจาก B ครับจาก A เป็นสิบสอง สิบเอ็ดจุดสามแปดหนึ่งครับหกสิบฟุตหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งสามครับสองร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรชั่วโมง
เร็วจัดเลยฮะ เก้าจุดสองสี่สี่ แล้วครับ
สวัสดีครับเอ้ยแต่ อ๋อแต่อ้วนรถซิ่งวันนี้
พรุ่งนี้ได้กินเนื้อบางกีแล้วครับเอ้ย
ผมอ่านเป็น แปดจุดเก้า แล้วครับผมวันนี้ครับสวัสดีครับ A เป็นน่าจะเป็นน้อยสายไหมแล้วครับ จาก B น่าจะเป็น power bank ครับ เลขเก้าแล้ว
กาลาซันเดย์
ตัง power bank อ๋อนี่กาลาซันเดย์ครับ power bank
สามสิบห้าเอ พี กาลาครับ power bank ครับแบงค์ power bank
จาก A หกสิบฟุตหนึ่งจุดสี่ครับหนึ่งจุดหกครับอีโวนะ Track A
แต่ที่จอดแล้วครับ แบงค์จอดนะฮะ ดู track A ครับ
สิบจุดศูนย์เลยครับผม
สิบจุดศูนย์หนึ่ง
โอ้โหหนึ่งจุดหกเก้าสี่ครับสิบจุดหนึ่งสิบจุดศูนย์หนึ่งสี่ครับสองร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรชั่วโมงครับสวัสดีครับ Track B power bank เครื่องยนต์มีปัญหาครับสวัสดีครับ
อันนู้นก็หล่อ บีทู อ๋อวีครับทิศอ๋อ ขับโดยฟิฟิครับ คัน track A ครับ
เอ็ม ดี จี ทู ครับ B เป็นสามดอกครับ
มาจากที่เดียวกันครับกาลาดบายเอกวีโฟทั้งคู่ครับ ออโตไลออนกับคาร์บอนไฟโอม
แต่เอเหมือนจะเอาครับ ตีทูครับผมชุดหนึ่งจุดเจ็ดครับ
เอเร็ว แรง
เก้าจุดเจ็ดสี่ครับเก้าจุดเจ็ดสี่ศูนย์ครับโอ้ชุดหนึ่งจุดเจ็ดสองแปดครับสองร้อยห้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับโอ้โห
เก้าจุดเจ็ด
แต่ B เป็นสิบสองจุดห้า
แต่ก่อนแข่งมาเราไป
สี่เจ็ดครับ สองจุดศูนย์ครับหนึ่งร้อย
สัมภาษณ์ที่อู่แล้วครับ
แปดสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
คันนี้เนี่ย เมื่อสักครู่
ไปครับ อ้าวแต่ บี เอ มีปัญหาแล้วครับ
เจฟาโต เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ อี ซี ยู ชอ
น้อยใจใหม่ครับ เต่าอีโวครับ โอ้โหหนึ่งจุดเจ็ดครับ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์สี่ครับหกสิบหนึ่งจุดเจ็ด หกหกครับสองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
แล้วก็
ฟาโตครับ หกสิบหนึ่งจุดหกครับ เอ้ยทำไมครับ เติมเออเก้าจุดแปดสามสี่ครับผมโอชุดหนึ่งจุดหกสามสามครับสองร้อยสี่สามสี่สองกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ฟาโตครับ เก้าจุดแปดสามครับ
ฟาสโตสวัสดีครับ มาครับนี่ก็เก้าครับ วิ่งหน้าตั้งครับเจ้าของอู่ครับ
เขาแบงค์ครับ สามสิบห้า เอ พี กาลาดเขาแบงค์ บี เอ็น เค สลันวิลามาครับ
แค่วิ่งบอกลายเข็นรถกลับมาก็เหนื่อยแล้วครับ
ลาแรกวิ่งเก้าจุดเก้าสามสาม ครับ
ขับสี่ครับ ไปครับขับสี่ครับ power bank ครับ
A ปิดแท็กนะครับย้ายมา B
ผลตัวหนึ่งจุดแปดครับเก้าเจ็ดครับ เออเก้าจุดแปดเจ็ด ศูนย์ครับผมสองร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรชั่วโมงครับผลตัวหนึ่งจุดแปดเก้าเจ็ดครับ
เร็วขึ้นกว่าเดิม
power bank ครับสวัสดีครับ
คันต่อไปครับ
เอ พี Service ครับ
หมายเลขห้าสิบหกครับ เอช พี Service ธนกรโตดำรงคุณครับ เอช พี Service วัยรุ่นท่าอีกบ้าน เอช พี Service วัยรุ่นท่าอีกบ้านขนมจีนน้ำยาปูตู่โคราช โอ้ยวันนี้นี่ไม่ได้ข้าวมันไก่จากตู่โคราชแย่นะ อ่าแล้วถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้น้ำยาปูนะแย่เลย ยังไงก็แย่ฮะพรุ่งนี้
เอส พี Service ครับ คันเขียวท เอาไม่อะไรต่าง เก้าจุดสี่ อันนี้จะได้เหมือนเดิมครับเอ้ยฟันออก โอ้โหระเบิดหนึ่งจุดเก้าหกสิบฟุต เออเก้าจุดเจ็ดเจ็ดห้าครับหกสิบฟุตหนึ่งจุดเก้าสองแปดครับ สองร้อยห้าสิบแปดกิโลเมตรชั่วโมงขับสี่ครับผม สวัสดีครับ
Perfect Team ทีสปีด The Trap ที เจ ทิสแว็ก กาลาแปดแปด อ้วนจูเนอร์ลูคัสออยไทยแลนด์ลิงอี ซี ยูไทยแลนด์ไส้หนึ่งมอเตอร์สปอร์ตไทยแลนด์อาร์ทอซิงเอ็มไพสปีดสิบเลสช็อปเลเทค เอส วาย บี ตีแวร์และสถาบันออกได้มีของห้าครับอยู่ในรุ่นสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับในการ qualify run ที่สอง
แจ่มครับ เอ ซี
เหลือรถอีกไม่กี่คัน
เท่าไหร่ครับ
หกสองครับวิ่งออกไปครับ เอซีเดอะกาลาครับ
เก้าจุดเก้าแปดครับ เก้าจุดเก้าแปดเจ็ดครับหกสิบหนึ่งจุดหกเจ็ดแปดครับสองร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงสวัสดีครับ
โอ้เขาพังแล้วน่ะ อย่าบาดมือ ถ้าบาดมืออย่าร้องนะ ร้องบอกมาแล้ว
คันนี้ ตั้งเวลา run แรกไว้ที่ เก้าจุดห้าสามสาม ครับ ทีมงานน้อยสายใหม่ครับ
อาร์ ซี เขาไม่วิ่งช่วงนี้เขาไม่เขายังไม่วิ่งไม่วิ่งสักคันเลย อาร์ ซี อ่ะ เขาบอกช่วงนี้ยังไม่พร้อม
น้อยสายใหม่แล้วครับ ทีมคนภาคพูดนะแต่ผมไม่รู้แต่หน้าแต่สติกเกอร์ข้างเป็น
เนี่ยงาน ตัดเลย
เอส วาย บี
เกมเปล่าวะ อาร์ ซี เกมหรือเปล่า นี่ไงสองคันเนี่ยได้กลับเนี่ยสามคันเนี่ย ใช่เหรอ
หกสิบหนึ่งจุดเจ็ดครับ
เก้าเห็นแน่
เก้าจุดห้าครับเก้าจุดห้าเจ็ดหนึ่งครับ
เก้าจุดห้าเจ็ดหนึ่งครับ
หกสิบหนึ่งจุดเจ็ดสี่หนึ่งครับสองร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสวัสดีครับ
เวลา stable ครับ
เวลาไม่ทันไง หัวหน้ากรรมการนะ ฝาก คนที่ประกาศไมค์อ่ะเวลาเรียกรถอ่ะชอบปั๊ม
หมายเลขห้าสิบแปดครับ วี เจ Workshop
มาครับ
เขาหนาว จริงๆเขาอยู่ข้างใน น่ายิงครับ
พร้อมปล่อยสตาร์ทครับ หมายเลขห้าสิบแปด รุ่งรัตน์ตระกูลครับ
ไม่ตรงครับเกียร์ไม่เข้าครับ สายหน่อยครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปดเลยครับผมสองจุดสองจุดศูนย์ครับ สองร้อยยี่สิบกิโลเมตรชั่วโมงครับสวัสดีครับ
ทำเวลาไปได้สิบเอ็ด โชคทรงพลโกดังหนึ่งหกแปด เพอร์เฟกโอเชียน จี เอ็น วัน กรุ๊ป ปูคาช็อปจอนเมือง
เอ๊ะผมต้านไว้มัน ก็วิ่งไปเก้าสี่แล้วมั้ง เก้าสี่หรือเก้าหกนะ ลองดู
หมายเลขห้าสิบเจ็ดครับอนุรักษ์ จานวาทิตครับ รันแรก เก้าจุดเก้าสองสอง ครับไปดูรันนี้ครับ
สิบจุดสองหกหกครับ
สิบจุดสองหกหกครับ
ว่าวไปสองรอบครับโอศูนย์หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์หกครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรชั่วโมงครับสวัสดีครับ เออ อันนี้ใครอ่ะ อ๋อ ไอ เอส เอ็ม ครับ
ก็ที่มันอยู่กับพวกนี้มาก่อนเนี่ยไอโฟที่ทำเรื่องเอา ดี เอ็น ซี ห้าแกนมาคนแรกเลยแล้วก็แตกกัน ตอนแรกมันอยู่ด้วยกันที่ก็ติดโฟมาก่อนแรกนะ
หมายเลขสามแปดครับ
ขวาอยู่ด้วยกันแล้วก็แตก
ณัฐฐาพิเศษโตยวนิชครับอินเซนมอเตอร์สปอร์ต รันแรก เก้าจุดหกแปดศูนย์ มาดูครับ Insane Motorsport
โอ้สุดเท่าไหร่ไม่ได้มองเลยมองไม่ทัน เอ้ยยกว่ะ เก้าจุดเก้า
เก้าเก้าจุด
ยกว่ะ หนึ่งจุดหกหนึ่ง
เก้าแปดหกครับ
เก้าจุดหกเจ็ดแปดครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
และนี่
เก้าจุดเก้าแปดหกครับ
น่าจะเป็นคันสุดท้าย
สวัสดีครับ